อ่ะเช็คเสียงหน่อยพี่อิม
Test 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 ฮัลโหล test test ได้ยินมาสู
เนี่ยเดินอยู่แถวหน้าซุ้ม
อ่ะไปเลย
ครับ เราจะพามาดู ม้าดีกว่าครับทำรีวิวม้าท่านี้จะดูม้าเทศก่อนเลยดีกว่าครับเจอกับน้องชายผมว่าเนี่ยน้องโจ๊กฮะ เมื่อปีล่าสุดไอ้ดาร์บี้ปีล่าสุดเขาทำได้มาแล้วนะครับ จากม้าอะไรครับ
มงคลปรารถนาครับ
มงคลปรารถนาครับได้แชมป์ดาร์บี้มาแล้วนะครับ
อืม
อ่ะแล้วทีนี้จะวิ่งถ้วยระยะไกลอีกแล้วครับ ม้าเขาแต่เป็นม้าเทศนะครับ
อือฮึ
ชื่อหนุ่มรายวันครับ
หนุ่มรายวัน
เอารายวันก็พอนะ
<laughs> รายเดือนนี่เจ้าหนี้ไม่ไหวอ่ะ
ไม่พอแล้วฮะรายเดือนไปแล้วฮะอ้าวเป็นไงครับม้าตัวนี้
โอ้สภาพสมบูรณ์ดีครับ
เอาการฟิตซ้อมเป็นไงบ้างตอนนี้
ดีครับสำหรับคนที่ชอบม้าฟุกครับ
มาฟุกอ๋อครับ
เอามันจะไปฟุกได้ไง
แต่ม้าตัวนี้อยู่ชั้นหนึ่งแต่สถิติการวิ่งนี่รู้สึกชนะแค่2วินเองมั้งครับ
ม้าเป็นม้าชอบระยะไกลครับ
ระยะไกลรู้สึกเคยวิ่งถ้วยยักษ์อะไรนะยักษ์มาราธอน
คือได้
ได้ที่สอง
ยักษ์ลมกดได้ที่3แล้วก็ยักษ์มาราธอนได้ที่2
ที่สอง รู้สึกวิ่งระยะไกลมาแล้วนะครับ
อือฮึ
45เส้นครึ่งฮะ ถ้วยที่วันนั้นที่สนามทางโคราชจัด2เที่ยวรู้สึกระยะ45เส้น2เที่ยวเขาได้ที่ 2รู้สึกว่าแสงลุงเป็นผู้ขี่
ใช่ครับเข้าที่2 ใช่ครับ
แล้วตัวนี้คาดหวังว่าใครจะเป็นผู้ขี่
จตุพลครับ
จตุพลเลยครับโอ้โห
จตุพล กระบี่มือหนึ่ง
เพราะ แสงลุงไปขี่อาเซนก้า
อ๋อเพราะว่าจตุพลเขาขวัญใจของคุณแดนไทยเขา
ใช่ซิปปึ๊กซิปปึ๊ก
สีปึกเลยฮะ
ทีแร
เจอหน้าไม่เคยยิ้มให้เลย
ไม่เคยยิ้มทำยิ้มแสดงว่าเราโชคดีแล้วครับ
กจะเอาพลังชัย
พลังชัย
ติดสปีดคิง
เอสปีคิง
อ๋อ
แสงลุงติดอาเซนก้า
อาเซนกา
ผมก็เลยได้มาได้จตุพล
จตุพลนี่มีคนไม่สนใจแล้วนอกจากคุณแดนไทยคนเดียวที่สนใจอยู่คนเดียวนะตอนนี้
หรือว่า
ผมชอบสไตล์การขี่ครับแล้วก็ม้าตัวนี้ขี่แบบสไตล์จตุพลก็คงน่าจะวิ่งดี
จตุพล
จากการฟิตซ้อมมาตัวเนี้ย เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก
อยู่นะ
แต่
ครับ
อยู่ในเกณฑ์ถือว่าดีมากเลย
คือในระยะ31เส้นที่โคราชเนี่ย ฟิตซ้อมยังไง
ก็ปกติแต่ช่วงเนี้ยผมเตรียมตัวมานานนิดนึง เพราะ มันจะมีถ้วยคือว่าถ้วยวันจ็อกกี้พอดี
เมื่อไหร่
อืม
วันจ็อกกี้ที่ปกติผมจะจัดเดือนกุมภาแต่ม้ามันตรงกัน
มาทั่วมันตรงกันเลยมาจังหวะมันตรงกันทั้งเดือนเลย
ม้าตรงกันทั้งเดือนก็เลยเลื่อนแต่จังหวะทางกรุงเทพมาจัด ถ้วยนี้ก็เลย ลองวิ่งดูเพราะ อยากให้คนเลี้ยงเขามีลุ้น
มีลุ้นรู้ผมก็ลุ้น
เพราะเงินรางวัล 2-3 ล้านเนี่ย
5 ล้านนะพี่
เงินรางวัลเนี่ย เงินรางวัลเนี่ยเจ้าของเป็นคนมีเงินอยู่แล้ว
ครับ
อย่างพวกผมมีเดี๋ยวก็เล่นหมด
อือฮึ
อย่างพวกคนเลี้ยงม้าเนี่ยถ้าเขาได้เงินรางวัลก้อนนี้ไป อาจจะไปต่อยอดเมียจะได้มีอาชีพ
อือฮึ
ลูกไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาได้
อือฮึ
ผมหวังตรงนี้ผมอยากวิ่งถ้วยทุกถ้วย เพราะอยากให้คนเลี้ยงม้าเขามีลุ้น
ให้เขาอยู่ได้สบาย
ครับ
ให้ลูกน้องอยู่ได้
10% 10%แต่เสียคงจะให้เพิ่มกว่านั้น20
10% ก็เยอะ 20ด้วยฮะโอ้โห
20% แต่ถ้าเขาได้เงินก้อนนี้มา คือลูกเต้าที่เขาส่งเสียมาเขาจะได้อยู่ได้
ครับมีอาชีพมีอาชีพ
ส่วนตัวพวกผมเนี่ยก็อยู่วงการพวกเนี้ยจนรวยๆมาตลอด
พวกเรามีกินมีใช้ก็มันแล้วก็แล้วมันแล้วแต่วันแล้วแต่ดวงอะมันแล้วแต่
ครับแต่
อาชีพอยู่บนเรืออาชีพเขาอยู่บนเรือ
สำหรับ
อยู่เรือฮะ
น้ำจะขึ้นจะลงแล้วแต่ลูกพี่
คนเลี้ยงม้าเนี่ย ถ้าได้เงินก้อนนี้ไป ผมว่า
จะไปลงไก่เหรอครับ
ผมก็มีความสุขอ่ะผมมีความสุขมากมากมากกว่าผมมีเงิน
อือฮึอือฮึ
ถ้าลูกน้องผมได้เงิน
คือให้โอกาสชีวิตเขาได้ดีขึ้น
แต่วันเนี้ยชนะหรือไม่ชนะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ผมอยากให้ลูกน้องผมได้ลุ้น
ครับ
เขามี
อือฮึ
ได้ลุ้นว่าเหมือนว่าผมอะสู้เพื่อเขา
ครับ
สู้เพื่อม้าสู้เพื่อม้าที่เขาเลี้ยง และเขาตั้งใจทำให้คอกผม
ครับ
ได้มีม้าเก่งๆได้สู้กับชั้นหนึ่งกับเขาได้
อืม
แล้ว
ผมรู้แล้วพี่โจ๊กกำลังจะบอกว่าดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนะ
ใช่ม้าดีไม่ดีอยู่คน
ใช่ครับ
เทรนเนอร์นี่ 50%เองใช่ไหม
เลี้ยงฮะ เทรนเนอร์แค่
ไม่ผมสู้คนเลี้ยงไม่ได้
ใช่ไหม
สู้คนเลี้ยงไม่ได้
นี่กำลังจะสื่อตรงนี้
เทรนเนอร์ดูแค่ตา
ครับ
อืม
ดูแค่ตาฮะ
สู้ก็ไม่ได้
ใช่
แต่เอาจริงๆเลยเอาวกกลับมาดีม้าตัวเนี้ยซ้อมปล่อยเนี่ย ระยะถ้วยเนี่ยคุณแดนไทยอยากรู้มาก มีเวลาไหมเวลาคือมั่นใจว่าเราจะชนะเขาได้อะ
เดี๋ยว เราไปดูม้าดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
มีโอกาสชนะเนี่ยคือ ไปดูม้าเลย
อ่า
คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะได้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เช็คแล้ว
ครับ
ได้ทดสอบแล้วว่าได้เป็นตัวแทน
วิ่ง 45เส้นนี่นะ
คัดเลือกวันคัดเลือกชนะ
วันคัดเลือกได้ชนะมาแต่ก็คือว่า ม้าตัวเนี้ย ช่วงเนี้ย เต็มร้อย
ร่างกายเขาเต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อย แต่ถามว่าจะเข้าไม่เข้ามันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
มาดูสรีระม้ากันดีกว่าครับม้าเทศตัวนี้ฮะหนุ่มรายวันครับนี่ฮะ
ที่เขาบอกมีตำหนิเอางี้ดีกว่าผมอยากรู้มันตำหนิอะไรบ้างเนี่ย
แค่ข้ออย่างเดียว
เขามี ข้อนิด
อ๋อเห็นชัดเจนเห็นชัดเจน
ข้ออย่างเดียว
เป็นข้อเนื้อธรรมดาคืออาจจะปูดเห็นคือว่าปูดอะ
อืม แค่นี้เหรอ
สรีระเงี้ยเดี๋ยวให้น้องโจ๊กอธิบายดีกว่าม้าตัวนี้สรีระเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ คือม้าตัวเนี้ยเป็นม้าแข็งแรงมากแต่จังหวะ โชคไม่ดีวันนั้นวิ่งที่โคราชไปเสยเขา แล้วล้มพักไปหลายเดือน
อืม อ๋อที่อ๋อนี่ข้อเขายิ่งใหญ่เหมือนกันนะ
ก็ใหญ่แ
แต่สำหรับมาเทศไม่คือไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ต่ก็คือว่าม้าตัวเนี้ย ถ้าถามว่าเป็นจริงๆก็คือว่าเป็นข้ออาชีพ
ข้อ
เขามีอยู่แล้ว
มีข้อเป็นอาชีพ
ก็คือว่าเป็นจนหายแล้วไม่ใช่เพิ่งขึ้น
เป็นหายแล้ว
คือเป็นของเก่าอ่ะ
ของเก่า
ของเก่าอ่ะ
อืม
จนรักษาว่าหายแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งขึ้น เดินก่อนมัน
แล้วม้
เดินตรงนู้น
าเทศกับม้าไทยมาแตกต่างยังไงคือเหมือนว่าวิธีการฮะคุณแดนไทยเหมือนวิธีการใส่กรงใส่เกลือกมันจะเบอร์เดียวกันหรือ
ใช่ไหม
เหมือนก็เลี้ยงคล้ายๆกันหมดครับ
แบบยังไงฮะ
ก็คือ ให้
ม้าไทยกินยังไงเขาอยู่ยังไงเหมือนกันเลย
เหมือนกันหมดแต่ช่วงนี้จะกินดีหน่อยเพราะช่วงนี้เตรียมถ้วย
นี่กินดีทีนี้ครับผมอยากรู้ว่ากินดีฮะคุณแดนไทยผมอยากรู้แล้ว
หืม นี่แหละเรากำลังจะถามอยู่เลย
เขา อยากถามว่าสูตรอาหารเนี่ยเรากินอะไรกินยี่ห้อไหนอะไรยังไงเป็นยังไง
บอกได้เลยครับบอกได้เลย
บอกได้ไหม
ได้ครับ
น่าจะได้อยู่แล้วคือไม่ปิดบังก็คืออาจจะเป็นประโยชน์ของม้าตัวอื่นต่อไปในอนาคตก็ได้ ไม่เราไม่ได้โฆษณาสินค้าชาวบ้านเขานะ เขาใช้อะไรบ้างกินแบบไหนบ้าง
ผมกิน
ของไทยของนอก
นอกล้วน
ของนอกเลย
นอกล้วนเลยโอ้
โอเคได้ทราบแค่นี้ก็รู้ละ
ๆถุงดำครับ กินถุงดำ
ถุงดำของนอกถุงดำด้วย
จะมีสารอาหารเยอะพวกนี้
ครับแล้วก็ตอนเช้าทุกวันนี้ก็กรอกประมาณ 7-8 กระบอก
กระบอกหนึ่งโลหนึ่งใช่ไหม
กระบอกหนึ่งก็30 ซีก็
30 ซีซี
กรอกประมาณ 7-8 อย่างอ่ะ
ยากับยาบำรุง
อืม
แต่คือว่าตอนเนี้ยพร้อมชก
พร้อมชก
เหมือนคุณแดนไทยกินไวอาก้าเอาจนได้ลูกชายอ่ะ
คือครับตอนเนี้ยพร้อมชกแต่ไม่รู้ว่าวาสนาจะเป็นยังไงแต่ผมก็สู้
สู้อย่างที่บอกนะคือเป็นให้เป็นกำลังใจของคนเลี้ยงเพราะ
คือ
ดีไม่ดีมันอยู่ที่คนเลี้ยง
คือ จากที่เราเทรนมานี่วิ่งระยะปกติกับวิ่งถ้วยเนี่ยเขากินเพิ่มไหมเหมือนกินข้าวเพิ่มไหม
อืม
กินไม่เพิ่มแต่ออกกำลังกายเพิ่ม
อ๋อ
แต่คือว่าสมมติเรากินอยู่6 โล
อือฮึ
เราเตรียมถ้วยเราก็เพิ่มอีกนิดหนึ่งเพราะ
วัน ละกี่รอบ
ผมจ่ายสี่มื้อ
สี่มื้อ
ฮะสี่มื้อเลยเหรอ
สี่มื้อ
พูดเป็นเล่นนะ
พอสมมุติว่า7อาหาร6 โล เราก็ตีออกเป็น มื้อละโลครึ่ง
อืม
มื้อเช้าเดินเสร็จแล้วเย็นแล้วก็รอบมืด ผมจ่ายอาหารม้า
อืม
สมมติ
สี่รอบ
แล้วเดี๋ยวนะ
ทั้งวัน6 โล
ปกติคือถ้าไม่วิ่งถ้วยก็จะจ่ายกี่มื้อครับ
จ่าย4 รอบ
ก็สี่เหมือนกันตลอด
รอบละโลครึ่งหรือไงโล
แต่จะเพิ่มมาประมาณครึ่งโลถึงโลหนึ่งเพราะ
อืม
อ๋อ
มันออกกำลังกายหนัก
อื
คือต้องเพิ่มทดแทนให้เขา
ม ทดแทนทดแทน
และช่วงนี้จะให้น้ำเกลือบ่อย
อืม มันต้องก็เพราะว่าไม่ได้ม้ากับน้ำเกลืออยู่คู่กันนะ
แต่ก็คือว่าม้าถ้วยเนี้ย ผมบอกไว้เลย มีแต่ม้าตัวเก่งๆมีแต่เทรนเนอร์ระดับยอดฝีมือเจ้าของมีบุญบารมี แต่ผมก็ขอยกย่อง ม้าทุกตัวที่วิ่งถ้วยนี้
อืม
อืม
และขอให้ม้าทุกตัว ประสบความสำเร็จและก็ไม่บาดเจ็บ
ที่สำคัญนะเพราะยกย่อง สนามเนี่ยบิ๊กน้อยเราอ่ะ
ครับ
อีกหน่อยเรา
กล้าจัด
เขากล้าจัดนี่
ครับก็คือ
ต้องชมเชยต้องยกย่องคนนี้ก่อนเนี่ย
จากที่มี ปัญหากันนิดๆหน่อยๆมากว่าจะได้แข่งได้นะ
ก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าม้าไทยกับม้าเทศ
อืม
แต่พวกผมก็คือว่า
พี่โจ๊กในบรรดาม้าเทศเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะสูสีแต่ถ้าเป็นม้าไทยเนี่ยเอาที่เรากลัวที่สุดอะ
อืม
กลัวที่สุดเนี่ย
ในบรรดารายชื่อม้าเนี่ย
คือผมพูดตรงๆนะ
มีตัวไหนน่ากลัว คู่ต่อสู้คือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัว
คือ แสงลุงเนี่ย แสงลุงอ่ะเป็นเด็กข้อผม
คือเขารู้ใจม้าตัวนี้น่าจะรู้ใจม้าตัว
อือฮึ
เป็นเด็กข้อผม
นี้มากกว่า
ครับ
แต่ผมมองว่าอาเซนกาถ้วยเนี้ย ได้เปรียบ
เขามีโอกาสเขามีหวังมากกว่า
กว่าเขา ผมก็เลยว่าไม่อยากไปบังคับเด็ก
ให้เด็กเลือก
ให้เด็กตามที่เราสบายใจไม่ต้องมาขี่ม้าผม
อืม
ครับ
เอาที่ว่าสบายใจเลยเพราะผมก็อยากให้เด็กได้เงินเหมือนกัน
อืมฮึ
ครับชัดเจนแล้วนะ
ถ้า อาเซนกาชนะ ม้าผมไม่เข้าแต่เป็นแสงลุงขี่
อืม
ผมก็ดีใจ
ครับ
อืม
แต่ถ้าม้าผมเข้าอาเซนกาไม่เข้าผมก็ต้องให้ตังแสงลุง
อืม
ก็เสียงลุงซ้อมมาให้เรา
เพราะเขาซ้อมอยู่
ใช่มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แต่อะไร
ชัดเจนแล้วนะชัดเจนแล้วนะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ใบ้นะเนี่ยบอกตรงๆเลย
ไม่ได้ว่าจริงคือว่า คือ ที่เราคุยกันไว้ว่าจ็อกกี้ที่รู้ใจอ่ะจะขี่ม้าได้ดีกว่าจ็อกกี้ที่ฝีมือดี
อืม ใช่ไหม
เพราะม้ารู้เขาเป็นจ็อกกี้เขาจะรู้
คือมาถึงทุกวันเนี้ย ม้าเนี่ย ผมได้เป็นตัวแทน ชาวโคราชได้ไปวิ่งถ้วย ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จในไป
ระดับหนึ่งแล้ว
ระดับหนึ่งแล้ว
ของในม้าเทศใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถามว่าผมเนี่ยจะไปหวังชนะเขา
อืม
100% ไหมไม่ครับ ขอให้วันนั้นน่ะ ม้าผมได้สนุกกับเขา
ไม่เจ็บ
คือมีส่วนร่วมอ่ะ
ได้มีส่วนร่วมขอไปสนุกกับเขา
อืม ครับ
ถึงวันนั้นสนุกแน่นอนครับ
ถ้าเรามีตำแหน่งเราถือว่าเราก็สำเร็จอยู่แล้วของเราอยู่แล้ว
ถึงวันนั้นผมฝาก FC เลยครับสนุกแน่นอน
อืม
ก็ต้อง
จะชนะหรือแพ้ไม่รู้สนุกแน่
ไม่มาก็บ้าแล้วตั้งสองถ้วยครึ่ง
มาไม่มาโอ้โหมันโคราชว่า2ถ้วยแล้วนี่2ถ้วย
เงิน
ก็คือว่าผมอยากให้ว่าแฟนราชาที่เข้ามานะ
ครึ่งนะ
เข้ามาเพราะใจรักกีฬาม้าแข่ง
ครับ
เพราะวันเนี้ยเขาจัดให้แฟนราชาเนี่ยสนุกจริงๆ
อืม
ครับ
เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ วันเนี้ยของจริง ยอดม้าของจริงเขาเจอกัน
วันนี้เนื้อตัวมาการมาวันนี้จะสุดยอดที่สุดในชีวิตของมาแล้วเพราะว่า
มาดูกันเยอะๆเลยครับ แล้ว
ครั้งใหญ่มาก
จ็อกกี้ก็ จองกันเป็นแบบ
ข้ามตั้งแต่รู้ข่าว3 เดือนนะ
คืออยากจะ จองกันแบบว่าต่างคนต่างมั่นใจต่างคนต่างมั่นใจทั้งสองถ้วย
อืม
แล้วก็เตรียมยาบำรุงคนเลี้ยงเตรียมอะไรเนี่ยเขาเตรียมกันเปี้ยมาก แฟนราชา มานั่งดูครับสนุกแน่
สนุก
พี่กิมถ้วยไม่ใช่ถ้วยดิเที่ยวเบิ้ลเงินรางวัลมาพี่โจ๊กมีปะ
ไม่มีฮะ
น่าเสียดายนะน่าเสียดายนะ
ไม่มีฮะมาชั้น2 ไม่มีฮะชั้น2 ไม่มี
น่าเสียดายนะ
ช่วงนี้โรยๆนิดนึงครับมาไก่ด้วย
<laughs> มาไกลด้วย
ตอนนี้ไก่ฮะตอนนี้ไก่
มาไก่ด้วยแต่
แล้วจะช่วยดูม้าขนาดนี้ม้าเทศเนี่ยคือ
ได้มายังไงตัวนี้ถามหน่อยถามความเป็นมาได้มายังไง
ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเป็นม้าของพี่เบิร์ต
เสียเบิร์ดเสียเบิร์ด
พี่เบิร์ดอ๋อเสี่ยเบิร์ดครับ
ม้าเสี่ยเบิร์ตแต่คราวนี้มีข้อตกลงคือว่าพี่เบิร์ตเนี่ยซื้อม้าตัวนี้ให้ผม
ครับ
ผมเป็นคนออกค่าเลี้ยง
อืมครับ
ก็คือเล่นด้วยกัน
ครับ
แต่ไปมาผมก็เลี้ยงม้าตัวเนี้ย2 ปี พูดง่ายหกล้มคุกคานมาด้วยกันม้าตัวเนี้ยทรหดนะล้มจน แผลเต็มตัวผมว่าม้าตัวเนี้ยวิ่งไม่ได้แล้ว
อือฮึ
แล้ว
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อยู่ดี
รู้สึกม้าตัวนี้จะมีประวัตินะ รู้สึกวันแรกจะเข้าแพงสุดเลยนะ ถามเขาจ่ายมาเท่าไหร่
มันนอกสายตาจ่ายไปเท่าไหร่ครับ4,000ถ้าจำไม่ผิดนะ
ม้าตัวเนี้ยม้าตัวอันนั้นมันคามินน่าจะ
ครับ
ไอ้ ม้าตัวเนี้ย
อันนั้นคามินตัวหนึ่งแล้วก็อีกที่เข้ามาตามมาอีกตัว
บอกม้าตัวเนี้ยก็คือว่าทั้งคอกอ่ะผมรักม้าตัวนี้ เพราะค่อนข้างเหมือนผม
เพราะผมยังตรงช่วงนั้นผมส่งอยู่ทุกวัน
อ่ะ <laughs> มันอึด
เริ่มทำถึงตั้งชื่อตัวนี้ใช่ไหม
มันอึดมันอึดมันทน
<laughs> แล้วตีมาเขาเป็นระยะมาตีหลังดี
ชื่อมาเพราะหนุ่มรายวันเนี่ยไม่ใช่ว่ากู้นะ
<laughs>
ที่มาของหนุ่มรายวันที่ผมตั้งคืออะไรไหม คนขับมอเตอร์ไซค์วินเนี่ยไอ้ที่เรียกกันไอ้หนุ่มรายวันรายวันเนี่ย
ครับ ครับ
ฝนตกมันก็วิ่ง
เออ
แดดออกมันก็วิ่ง
เออ
มันทนมันทุก
น้ำท่วมมันก็วิ่ง
เออ
สภาวะ
มันวิ่งทุกสนามผมเลยตั้งชื่อนี้ไม่ใช่ว่าผมไปกู้มา
<laughs> เฮ้ยทีนี้รู้ความหมายเลยรู้ความหมายแล้วครับว่า
นี่ความหมายของมันคือว่า
ไม่ใช่ว่ากู้เข้ามานะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งฝนตกมันก็มาตรงเวลา
ใช่
เออ
มันเก็บตรงเวลาอะไรมัน
เออ
ก็วิ่งมา
มันตรงเวลากับคนอีกนะ
ครับ
โอ้โห
นี่ความหมายของคำว่าหนุ่มรายวันไม่ใช่ว่าไปกู้จนไอ้หนุ่มรายวันไม่ใช่
อือหือ มาทุกสภาพ
มาทุกสภาพ
<laughs> ทุกสภาพอากาศ
มาทุกสภาพสนาม
คือม้าตัวนี้ ยังหลังที่ผมมาสนามโคราชบ่อยๆผมเห็นม้าตัวนี้ ไม่ค่อยนำฮะ แต่เขาไม่ใช่ม้าตีนปลายให้อยู่กลางกลุ่มให้ตีนหลังฮะดีฮะ
ทำไม อ๋ออ๋ออ๋อ แสดงว่าระยะยาวนี่
ใช่รอบค่อยมาช้านิดนึง
เออ
แต่รุ่นนี้เขาไปกันหมดแล้วนะ
รุ่นนี้ไป
นี่รุ่นเกรียงไกรหนุ่มเพชรอะไรเนี่ยเขาไปกันหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้วหนุ่มเพชรนี่ชั้นหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ
นี่ยังเหลืออยู่
แสดงว่ายุคนั้นที่เอามานี่ราคาตอนซื้อขายไม่สูงมากนะ
ไม่
ไม่เท่าไหร่ฮะตอนนั้นมันก็
ตัวนี้ไม่สูงมาก
เพศผู้เพศเมียพี่กิม
ไม่สูง ตัวผู้ครับส่วนมากม้าที่จะมาตัวผู้ฮะ
ตัวผู้ ตอนยัง
ยังไม่ทราบว่าตอนนี้ยังครับ
ตอนยังพี่
ตอนละฮะ
ตอนแล้วครับ
ตอนแล้วโอ้โหเสียดายเสียดาย
แต่ผมก็อยากว่า ใครชอบเบอร์ไหน แทงเบอร์นั้นช่วยตั๋วสนาม
อือฮึอือฮึ
ช่วยตั๋วสนามคนจัดยอดเพิ่มเขาจะได้จัดบ่อยๆ แล้วพวกผมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์เป็นเจ้าของ
ครับ
จะส่งม้าวิ่งถ้วยสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย ตลอดเพราะผมสัญญาเลยถ้าผมไม่เลิกม้า มีถ้วยตรงไหนผมก็จะส่ง เพราะผมอยากให้ลูกน้องผมมีตังค์
เดี๋ยว พี่จะเลิกมาด้วยเหรอ
ไม่ถ้าผมไม่เลิกผมส่งตลอด
อยู่ยาวฮะม้าอยู่กันยาวฮะ
ฮะ
<laughs>
สังเกตดูนะ ผมก็ส่งทุกถ้วย
อืม
ขอให้มีช่วยคือม้าเรามีโอกาสเราก็วิ่งได้เพราะม
ถ้วยไหนไม่ส่ง ถ้วยไหนไม่ส่ง
ผมก็ส่งกับทุกถ้วย
ันช่วยคนเลี้ยงช่วยค่าใช้จ่ายในเขาได้นะม้าเข้ามานี่มีตำแหน่งนี่ช่วยได้ทุกอย่างนะ
แล้วก็ มันก็เป็นวาสนาก็คือได้ชิงเกือบทุกถ้วย
ครับ มันตื่นแล้วเลยอยากจะดู
ไม่
ทีนี้
สัดส่วนของเขาอ่ะ
ดูสัดส่วน
นะ
ผมอยากดูสัดส่วนจริงๆคือ ดูสะโพกหลังเลย
เดินวนเดินเดินเดินดีกว่าเดิน
ผมอยู่ไกลๆก็ได้เอาอยู่ไกลๆเดี๋ยวซูมเข้าไปเอา
ใกล้ๆก่อนนะ เราเดินดู
อย่างนี้เขาเรียกว่าก้นอะไรก้นสวยๆนะ
สวยนะฮะพอดีอะเขาสมส่วนนะ
สูง
แบบนี้เรียกม้ากระดูกเดียว
หมากระดูกฮะ
อืม
ม้ากระดูกเดียว
มาจากมาเลเนาะดูจากไอ้เพชรดีกรีที่เขาส่งให้สนามมาจากมาลายัน
ครับที่แรกมาจากสิงคโป
บอกเขา
ร์แล้วมามาเล
แวะมาเลยก่อนฮะ
มาเล
แล้วก็มาไทย
มันต้องผ่าน
โอ้สามสัญชาตินะพูดถึงสามสัญชาตินี่เรามือสามนะ
มา อืม
ก็คือ ของทุกอย่างครับเลี้ยงด้วยใจมันก็อยู่นาน
แต่ฟาร์มที่สิงคโปร์มานี่ครั้งแรกนี่มาจากไหนพี่พอสืบทราบได้ไหม
ไม่รู้ครับแต่รู้ว่ามันคาร์ดเขาดีนะครับแต่ที่มันไม่มีคนเอาเพราะ
ข้
พอ
อ๋อ
อดูข้อ
คือเป็นจุดด้อยเขาไงตรงนี้ไง คือส่วนมากเขาเลือกม้าเทศนี่เลือกจากคลาสใช่ไหม
หรือว่าเลือกจากสภาพ
คนเลือกม้าเทศคือเลือกม้าเทศสรีระกับคลาส
คือว่า ผมว่าม้าเทศอ่ะ
ดูขามันนี่
คนเลี้ยงม้าดีได้เปรียบ
อืมถ้าเอาใจใส่เนี่ยถ้าเอาใจใส่เนี่ยแน่นอนเลย
คือ ครับก็คือข้อมาตรฐานน่ะ
แต่ผมดูแล้วคนจูงนี่คือคนเลี้ยงใช่ไหม
นี่คนเลี้ยง
คนนี้เหรอ
นี่คนเลี้ยงก็ มือถ้วยอย่างเดียวเหมือนกัน
อืม
ไปถามคนเลี้ยงเท่าไหร่
คนเลี้ยงนี่มันลูกน้องผมคนจุงลูกน้องผม
มา คนนี้แย่งม้ากินเปล่า
มา คนเลี้ยงมา
<laughs> เอานั่งเลยก็ได้นั่งเลยก็ได้ จะได้ไม่รบกวน
นั่งเลย
เทรนเนอร์
เป็นไงม้าตัวนี้ หนุ่มไรวันเลี้ยงเป็นไง
เลี้ยงง่ายครับตัวนี้
พูดมาตัวนี้นิสัยเป็นยังไง
แล้วมันแข็งแรงครับ
โอ้ทำเงินให้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆ
คุ้มไหมพูดถึงคุ้มไหมคุ้มไหมม้าตัวนี้เลี้ยงมาคุ้มไหม
คุ้มคุ้มคุ้ม
ทำไมต้องมาเลี้ยงม้าเทศม้าไทยไม่เลี้ยง
หมาเทศใกล้บ้านนะ
ไกลบ้างพี่โจ๊กให้เลี้ยงว่างั้น
ทำเงิน แล้วมันแข็งแรงกว่าพวกม้าไทย
ไม่ได้วิ่งทุกนัด
มันได้วิ่งสุนัข
คือไม่ได้วิ่งทุกนัดคือว่าเขามีโอกาสได้วิ่งเยอะกว่า
มีค่าใช้จ่ายตลอด
แล้ว
ครับตลอด
คือมาจะวิ่งครั้งหนึ่งคนเลี้ยงได้เปอร์เซ็นต์
ช่วงนี้ต้องเฝ้าตลอดปะ24
ก็นอนอยู่นี่แหละอยู่คอกอยู่แล้ว
นอนเฝ้าตลอดเลย
หลังจากที่เคยวิ่งเราวิ่งถ้วยเข้าที่สองมาแล้ว แล้วระยะไกลเนี่ย แล้วระยะเนี้ยกับตอนนั้นน่ะตอนไหน ร่างกายเขาดีเลย
แต่
ซ้อมดีกว่า
ตอนนี้ดีกว่ามันได้ว่ายน้ำเลยในสนามเลย
ดีกว่า
โอ้ดีกว่าอีก
ไม่มีว่ายน้ำเลยเผยมาอีกไกลแล้ว
โอ้โห อากี้เทรนเนอร์ไม่ยอมบอกเราไอ้คนเลี้ยงบอกเป็นคือม้าเขาก็ใหญ่ชนะ ว่ายน้ำเป็นไงตอนนี้ว่ายน้ำอึดไหม
ดีครับ แล้วก็เดินสนามก็ดันตลอด
เท
โอ้
รนเนอร์นี่อึดไหมเทรนเนอร์
ติดมานานแล้ว
อึดอดทนนะอึดอดทนนี่นะ
เทรนเนอร์ตายยากมาก เทรนเนอร์ตายยากมาก
ตายยากโอ้แล้วมาตัวเนี้ยตั้งความหวังไว้ถึง ขนาดไหน
มีสิทธิ์ครับเพราะมันวิ่งระยะไกลมา ชอบแล้ว
เคยเลี้ยงม้าแบบวิ่งระยะไกลมั่งไหม
ก็มี วิ่งพวกม้าไทย
มีเคยเลี้ยงม้าอะไรม้าไทยม้าอะไร
มีนี่
โอ้ยมีเว้ยโอ้ยย้อดม้าเงินเนอะ
มีนี่เว ย โอ
โอ้ โห้เป็นไงไม่มือไม่ธรรมดาเลี้ยงมีมี่นะ
กวนเขาก็อายนะ
อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันครับ แล้วเรา
ติด1 ใน 3เนี่ย
เดี๋ยวเราจะ ขอขอบคุณน้องชายผม น้องโจ๊ก แล้วขอให้น้องโจ๊กผมประสบความสำเร็จกับหนุ่มรายวัน เพศผู้สีแดงตัวนี้นะครับ แล้วไปเจอกันที่
เดี๋ยวเราลืมละเราลืมอะไรหรือเปล่า
5 ลืมอะไรอีกอะ
ลืมอะไรมาอยู่ในรถอ่ะ
เฮ้ยลืมไอ้แฟร์
ไม่กาแฟแล้วพี่จะรีบวิ่งไปเลย
แป๊บนึง
มี1 ใน 3อ่ะ มีไหมพี่ยก1 ใน 3อ่ะ
ซ้อมดีครับ ซ้อมดีอยู่จังหวะออกซองจังหวะจ็อกกิ้ง
มัน ดูแล้วมันผมว่ามัน
วาสนา
เนื้อมันจะสวยกว่า ยี่เสียงอะ
อันนี้
ยังไม่เห็นยี่เสีย
ครับอันนี้ครับจากพันธกิจเราครับเดี๋ยวให้น้องเขาเลือกเลยแล้วอธิบายว่าเล่มไหนเป็นยังไงครับข้อมูลเป็นยังไงครับโปรแกรมมาให้เขาเลือกฮะ
ให้เลือกเลยให้เลือกเลย <coughs> ให้เลือกเลยเอาให้ได้สองให้ได้สอง
เลือกเลยครับโปรแกรมมากรุงเทพ เอาสองเลยก็ได้ฮะ
อันนี้ครับ
หนึ่งจักรวาลนะข้อมูลปกสวยฮะ
สตาร์
ให้สตาร์แท็กฮะสตาร์แท็กฮะข้อมูลแน่นปึกฮะ
ตาแท็กพันธกิจของเรา
นี่ครับมีชอบตรงนี้ครับมี
ครับ
ฟอร์ม
หลายมีฟอร์ม
ฟอร์มเก่าๆ
เก่า
ฟอร์มครบเลย
ให้บอกก่อนคุณ
บอกขอคุ้น
แต่อันนี้ครับคือ ผู้ร่วมเดินทางกับเราผู้พันธมิตรเราด้วยภารกิจเราทำงานร่วมกันอยู่ข้อมูลเขาแน่นปึกนะครับ อันนี้จักรวาลแล้วก็สตาร์แท็กนะครับ
คือฝาก FC นะฝาก FC
ฝาก FC ฮะฝาก FC
FC
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้น้องโชคดีน้องนี่โชคดีครับ
เอามีตอนนี้มีคนดูอยู่50
โห50ไว้ให้เยอะไว้ปกติมา12 คน
51แล้วอ้าวมีอะไรจะฝากบ้าง
51 แล้ว เอาฝากเลย
ผมโจ๊กโชคประชาครับ
ครับ
อยากให้ FC ทั้งผม ทั้งตัวหนุ่มรายวัน
ครับโดยเฉพาะ FC มาเทศนะ
ครับ ทั้งตัวผมทั้งหนุ่มรายวันหรือว่าคนที่ไม่ชอบผมหรือว่า
มีด้วยเหรอ
ชอบม้าทุกตัว ขอให้ไปเชียร์วันนั้นวันที่5 กุมภาพันธ์ครับขอให้ทุกท่านสนุกครับ และขอให้ม้าและจ็อกกี้ทุกท่าน
ก็อยากให้คนเข้ามาเยอะๆ
ปลอดภัยครับผม
ครับ
นี่แหละหัวใจสำคัญเลย
นี่นั่นแหละครับครับแล้วเราโอกาสหน้า เจอกันใหม่อาจจะเจอที่สนามอีกฮะเพราะอาจจะวันนั้นเป็นของโจ๊กก็ได้ฮะอาจจะเป็นวันของโจ๊กอีกวันครับ
เราได้คุยกันแน่นอนนะผมดูท่าทางแล้ว
เมื่อต้นปี ล่าสุดเขารับมาแล้วฮะดาบี้ฮะ
ที่เราเถียงกันเป็นไงมาเทศเป็นไงมาเทศเป็นไง
เดี๋ยวก็รู้ฮะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ฮะเดี๋ยวคุณดูมาไทยกันก่อนฮะ
เอ้ย เอาตัวต่อไปดูอะไร
ครับครับเดี๋ยวบอกเดี๋ยวก็เฉลยฮะไปเจอแล้วเฉลยครับครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวบอกอ่ะ โอเค
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ไปไหนต่อ